บายศรีเทพเนาะ บายศรีใส่พานเนาะ เอาแบบพุ่มใหญ่ๆ เลยน่ะ บายศรีใส่พานแบบซ้ายขวาแบบใหญ่ๆ สูงขึ้นไปสักประมาณ 5 ชั้น
อ๋อ อันนั้น
ใหญ่เล็ก เล็ก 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 เล็กขึ้นไปน่ะ
ค่ะ
เออ ให้เราเน้นเป็นใส่เป็นพานใหญ่เลย เป็นแบบพานแบบใหญ่ๆ เลย ให้มันดูไปแล้วให้มันสวย เราไม่ต้องทำเยอะ
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็จะเป็นบายศรีปากชามที่บายศรีใส่จานหรือใส่โฟมก็ได้
ค่ะ
เอาสักประมาณเก้า
ค่ะ
เอาสักประมาณเก้าพาน ค่ะ แล้วก็บายศรีถาดแบบเขมรนะ
บายศรีถาดคือแบบไหน อาจารย์มีแบบให้ดู
ไม่มีอ่ะ บายศรีอะไรก็ได้ที่ทำใส่ถาดน่ะ อ๋อ แล้วเขาเอาต้นกล้วยน่ะมาม้วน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 ขึ้น แล้วก็เขาก็ทำเป็นแบบบายศรีถาดน่ะ ขนาบข้างๆ แล้วก็ประดับดอกไม้ ประดับอะไรนะ ประดับอะไรนะ ประดับข้าวตอกดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ถ้าบ้านเมืองแมน ที่เราเคยเห็นคนเขมรเวลาเขาบวชลูกบวชหลานบวชอะไรทำพิธีสำคัญเขานะ เขาจะมีบายศรีใส่เป็นถาดน่ะ ไอ้อย่างนั้นสักประมาณคู่หนึ่งก็ได้ สักใส่สองถาดอย่างเงี้ย
สองถาดใช่ไหม
ใช่ แต่ถ้าเราจะเน้นบายศรีจริงๆน่ะ เราเน้นบายศรีแบบคู่หนึ่งแบบเอาใหญ่ๆ ไปเลยนะ
ค่ะ
ที่เอาไปวางแล้วมันจะได้แบบเต็ม
ห้าชั้นน่ะ
เออ อย่างนั้น
ห้าชั้น
เอาอย่างนั้นก็ได้
ค่ะ เป็นคู่
คู่ซ้ายขวา
เออ เออ นั่นแหละที่เขาเตรียมไว้แล้ว เออ เขาจะมาประกอบ
จ้า
ค่ะ
นั่นแหละ
แต่บายศรีถาดเอาคู่
ใช่ บายศรีถาดเอาไป แล้วทางแถวบ้านเรานี่ บ้านเรานี่เราทำบายศรีแบบไหนอะ แถวบ้านเรานี่เขาทำบายศรีแบบไหนอะ
ก็คล้ายๆ กันนะ ตามที่ไป
ทำแบบนั้นเขาสุพรรณอย่างนี้
เออ เออ อย่างนั้นแหละ เราเรียกบายศรีเทวดา บายศรีอะไรอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
เวลาเขา ทางนี้เขาเล่นแกลมอใช่ไหม เขาแกลมอใช่ไหม เวลาเขาเล่นพิธีศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม
ค่ะ
เออ แล้วไอ้บายศรีไหนอยู่ในแกลมอก็อย่างนั้นก็ได้
อ๋อ
แบบบายศรีแบบที่เรารู้สึกว่าทำแล้วเชิญเทวดาได้อย่างนี้นะ
ก็จะมีต้นกล้วยสี่
16 ชั้นฟ้า 15